สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 28 ตุลาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจ กดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้ค่ะ พายุโซนร้อนจามีบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ได้เคลื่อนที่ออกไปทางทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วค่ะ และศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองดานังประเทศเวียดนามไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณ 30 กิโลเมตรค่ะ มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพายุนี้นะคะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ขณะที่ลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ค่ะ พยากรณ์อากาศรายภาค ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ทางตอนบนของภาคด้วยค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากค่ะ ส่วนคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ พยากรณ์อากาศล่วงหน้าในช่วงวันที่ 29 ตุลาคมถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน ลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมหนาวนะคะ จะเริ่มพัดแล้วอากาศบริเวณประเทศไทยตอนบนก็จะเริ่มเย็นลงค่ะ แต่ก็ยังมีลมตะวันออก ตะวันออกเฉียงใต้ พัดเข้ามาแทรกในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน ทำให้ทางภาคอีสานด้านตะวันออกก็ยังมีฝนเล็กน้อยค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้น จากลมหนาวที่คาดว่าจะพัดปกคลุมอ่าวไทยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย